กาแฟ Coffee Plus กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมโสม และคอลลาเจน 3 in 1 ครับ นอกจากมีโสมแล้วยังมีคอลลาเจนอีกด้วยนะครับ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าคอลลาเจนช่วยเรื่องผิวพรรณกระดูก หรือไขข้อต่างๆ แต่ไหนๆวันนี้เรามาพูดถึงกาแฟที่มีโสมแล้ว และยังมีคอลลาเจนอีกด้วย ผมได้บอกข้อดีของโสมไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าคอลลาเจนนั้นดีอย่างไร 1. ช่วยดูแลข้อต่อกระดูก รักษาโรคข้อเสื่อม 2. ช่วยลดเลือนริ้วรอย 3. ป้องกันฝ้าและจุดด่างดำ 4. ยังทำให้ผิวชุ่มชื้น ป้องกันการสูญเสียน้ำที่ชั้นผิว 5. เพิ่มความยืดหยุ่นกระชับเรียบเนียนผิวขาวใส 6. ช่วยให้ผมและเล็บแข็งแรง 7. ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต 8. ลดกระบวนการสลายแคลเซียม 9. ช่วยรักษาสิวลดการอักเสบ และ 10 ครับ คอลลาเจนช่วยป้องกันผิว และกรองสารพิษจากสิ่งแวดล้อม และเชื้อโรคต่างๆ อื่นๆ ได้อีกด้วย โอ้โห ประโยชน์มากมายมหาศาล 1 แพ็คบรรจุ 18 ซองครับ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมโสมบวกคอลลาเจน 3 in 1 ครับ ท่านจะได้ทั้งสูตรโสม แล้วก็คอลลาเจนเรามาบรรจุอยู่ในกาแฟชนิดนี้นะครับ 1 แพ็คประกอบด้วย 18 ซองเล็กครับ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมโสมบวกคอลลาเจน ซองสีชมพู สดใสมากครับ ผมดื่มมาตั้งแต่เริ่มเปิดตัวจนบัดนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริง ๆ นะครับ Coffee Fut by ซูเลียน